สบายดีพี่น้องบ่ทุกคน
ต้มหอยใส่ปลาบ่
ใช้ปลานะ
ปลากระเรือตัวหนึ่งครับบ่เห็น้
โอ ยเห็ดกระบะปลา
ไปกินนั่นหัวปลาคอย
เอาไว้ให้กิน
ไปกินปลากระป๋องแห้ง
เอาไว้ให้กิน
ลืม
กินตอน
ไว้กินตอนแรง
บ่ลอย จะลืมบ่
กินเลยนะ
จะลืมเป็นบอกว่ามีปลา ฮะ
มันวิ่งกันสาดวิ่งกันสาด
ตอนแรง
ไปนี่น้องลอย
น้อยนี่ วิ่งกันสาดน้อย
ไปหน่อย
เบิ่งหอยนะ
ไปนี่ได้ไหม ลงเพลง
เป็นอะไรเนี่ยบ่ละมันบ่
น้องลอยแล้วบอกว่าน้ำปลาลุง
บ่ได้ยินตามมาจาก
ไม่ได้
แม่นบ่
จิ้มบ่
อืม
แม่นะ
น่า
ใช้แล้ว
ครูเอา
ฮะ
ถูกแล้วพูด
ครูเอา
ขัวเอา
ดู
เอ้ยคือได้เสียงงามเด้อันนี้หนาวซะบ่ หนาวสิไปใส่เสื้อบ่มีหมวก
แต่พอลูกสินอน
อืม
ไม่เอาไปน่ะ
อืม
ผมไปผมมาอย่างคือนางเลย
นอนบ่นี่บอก
นอนอยู่ไกลกัน
ตลาดเนาะลูกเนาะ
จิ้มใส่ถ้วยติ จิ้มใส่ถ้วย
เอาอาทิตย์มา
เอา เขาเห็นแนวนี้สิจี้มาก่อนที่จะไปเฮ็ดกินน่ะ
เออ จูบจะไปขัว
เออ
มันก็สิสุกไวกว่าความคิดดีนะนางรอสุดยอดสุดยอด
อืม
เอาถ้วยมาใส่ อย่าไปแกะใส่กันนะเฮ้ย
มันก็จี้ยากแล้วว่าเฮ้ยหอยดิบบ่คือหอยสุกเลยเนาะ
บ่ยากปันจะบ่เคยจิ้มหอย
นั่นน่ะ
จะบ่เคยจิ้มหอยก้อยติ
เออ มีแต่เขา
จิ้มหอยดิบแบบนี้นี่ก็เฮ็ดแบบนี้เลยจิ้มแล้วก็ จิ้มแล้วก็ไปล้างน้ำหมวกค่ะเดี๋ยวให้เมือกมันออก
โอ้ยนางลอยสยองเด้ขาหอยแบบนี้เลยทีเลย เออแถวเซ่เขาก็เฮ็ดแนวนี้ติ
อย่าไปยุให้มันกินนะ
เออเฮ็ดแบบนี้เลย
อืม
บ่บ่ให้กินดิบได้เอาถ้วยมาเลยเอาถ้วยมาทางหลังนะ
อย่าให้มันกินดิบเด้อ
ว่าไปกินกัวเจ้า กินบ่ได้แล้วหอยเชอรี่นะ
โก้ย
เบื่อได้
เบื่ออยู่คนอื่นนะสำหรับนางลอยเนี่ยคือสิบ่เบื่อเลย
โอ้ย
บ่เป็นหยังเพราะว่านางเคยกินมาแล้ว
ขนาดเฮาเนี่ยกระเพาะก็อยู่นี่เชอรี่นะ
ร้อยว่าน้ำลายแตกจากๆอยู่ว่าจักนี่ บ่
จักจากแล้ว
แม่น
อันเด้จากๆเรียวว่าซั่น
เป็นอะไรคือจะจ้า
นี่นี่ใส่ถ้วยนี่
เอามันอยากเด้มันจะกินได้ซะ
อยากกินเห็นหอยดิบ
เออ คนมันเคยกินแล้วมันแนวนั้นใด
อืม
ขนาดพญาติเขาให้ขาก็บ่เห็นสีขา
หากเฮาก็บ่แนะนำให้กินดอก
บ่ได้ขาซ้ำ
เธอ
อ่าน
จุด หนึ่งพายคอยหน่อยจุดคอยหน่อย
ชื่ออ้า
หนึ่งพายคอยแน่
หนึ่งไผ่ข่อยแน่ จูบไผ่แน่
ยืนเบิ่งใกล้แล้วลูกสาวก็ได้คือหน่วยใหญ่คือหมากอันน่ะหัวใหญ่แท้เนาะหอยก็เด้
เขาขายอยู่นี่ดิ
เขาขายบ่นี่
ขายแล้ว
อืม
สิบพันทงนะ
เป็นตาซื้อมากินแท้บ่
มันใหญ่เนาะ
โอ้ยก็มื้อนั้นก็ข่อยซื้อเมื่ออันดิ
อยากกินอยู่หอยหน่วยใหญ่ๆมันหัวใหญ่ๆแน่นี่ แล้วมาสิซื้อต่อครับนางลอย ได้บ่ขายบ่ ไปซื้อต่อ สิบพัน ขายบ่
บ่ขายแล้ว จะคิดกินเอง
บ่ขายแล้วข่อยกำลังหิวอยู่
แบ่งกันเด้อซะ
คือว่าเอาให้มันเมื่อขี่มันนะ
แบ่งกันเลย
อันเด้แบ่ง แบ่งก็แบ่งกาบห้อยเป่าให้โอ้ยลอยเอ้ย
เก่งให้ไปอั่น
อันนี้
ว่าเนาะว่าแม่
กินได้ นะ
อ่ะแบ่งให้ว่าสัตว์จิ้มหัวมันออกเลยเอา
สิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ก้อยหอยอ่ะ
เมนูก้อยคือเก่า
บ่ขัว
คั่วเอา
อืม
อืม
นี่นะมาใส่ถ้วยนะขอใส่ถ้วยให้มาด
เราบ่มักใช้ถ้วยเรามักใช้
โย่หมอนี่เฮ้ย
เบิ่งว่านางสิเอา
ระวังเงินกาบมันบาดมือเด้อคมเด้อเด้อ จะสั่งให้ผัวชูไผบ่
ตั้งไงผัวดังไพ่ให้
นอนนะบ่ผู้น้อย
นอนแล้ว
ที่ดังไผนะ ไอ้เกิงยัง บ่ขยับขยื่นอยู่ แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
ไอเดียเขาดีได้เขาพูด
อืมเชื่อหัน
ออกจากในเฮือนเขาสิ
เชื่อให้ลูกก็
มันบ่
ไพ่
ไปค่อยลงมา
ง่ายกะชมกับนั่งลอยเราจากขวบขึ้นนะ
เออ
มันขวบออกขวบเข้าไอ้เฮือนไพ่หันจะบายบัด
ไอเดีย
อันนี้เกาหัว
เกาหัวบัดมือจิ้มหอยแล้วบัดเกาหัวมีเฮาจักบ่ลาวเบิ่งคักอยู่ห่ะ
เอา
เฮาบ่
เอา
เออโตบักใหญ่
นางว่าเฮาเบิดเลยใดบ่ได้มีเฮาเขาอีก
ขี่หัวสมอซะข้าวหูกัน
แม่นมาลอย
ผมรถ เช้านี่ลายผมเลย
ผมล้น
ผม ผมเพิ่นหล่นแห้งอะไรเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่เรียนไม่เห็ดผมเลย
นี่เป็นตอบ่เลยนี่
ขึ้นไม้อะเนาะ
มีเห็ดผมใช่
มันขึ้นมา
ขึ้นไม้แล้วฉันทำผม
ผมล้นใกล้
คุณเพ่ง
ใกล้สิได้น้องแล้วครับจ๊ะ
บ่
นี่
เด็กน้อยอั่นถ้าไผเป็นแม่ลูกอ่อนหาหกเดือนแล้วผมสิหล่นทุกคน
บอก
อ่ะหล่นเบิดได้
ว่าเด้อ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ชีวิต หล่นอะไรเลย
ซื้อนำเขาบ่นี่หรือขอเขานำ
แห้งดีอยู่ไผบ่ได้แห้งหล่น
ขอเอา
ขอเอา
ให้
เอาชื่อ
จะคือจะคือกะไปขอ
มักขออีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
พังพังข่อยสิถามเจ้านั่งดอย นั่งดอย ข่อยสิถาม
เขาบ่ได้ข้อขอไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ที่ ให้คอยคอยไปเอา
แม่นบ
แม่น่บ่แม่นเบิ่งเขาอยากเด้บ่จัก
เอ้
<laughs> บ่ลอย ไปสิของซ้อมเขาอยากกินหอยเด้บ่
ขอบใจเพิ่นอยู่บ่ล่ะเพิ่นให้หอย
อยากแล้ว ตายเนี่ยบ่ได้กินหยัง
บ่ลอย
ถ่ายยังไม่ได้
ตายแล้วบ่ได้
อืม
กินหยัง
กินหยัง
ตายแล้วบ่ได้กิน
โอ้
ขอบใจแม่นุชอยู่บ่แม่นุชเบิ่งให้
ย
ขอบใจเลย
คักนะ
บ่น้ำข่อยมื้อนั้นว่า ข่อยสิขออยู่นำลูกอีกปีนึงแล้วว่ะ
เออ
ที่เรือใช่ไหมใส่ บ่นั่งลอย
ว่าตามไปตามมาว่า
จักแล้ว
ตามไปตามมาว่าตายนี่ม่วนบ่จักแล้วว่าข่อยบ่เคยตายจักเทื่อว่ะ
เออ เว้าเป็นล่างเนาะนางลอยนี่เนาะ
เออเว้าไปเลยเลย
คนผู้นี้เลย
แม่นว่านั่งลอย
ที่จะว่าได้แล้วว่าออกไป
เออ
ฮะ
ก็ไปสิจักเนาะตายม่วน
แม่นหรือบ่แม่น
แม่นอีหลีบ่เว้าอย่างว่าว่าเจ้าสิขออยู่นำลูกอีกปีหนึ่งน่ะ
บ่ม่วน
บ่ย่านตายลูกคอย
เออเออบ่ย้านตาย
ย่านตายบ่เอียมหมดเอียมนำคอยบ่เชื่อ บ่เชื่อ
อ่า
บ่เชื่อใจอีกนะ
บางที บ่เชื่อใจไผเชื่อใจผัวบ่
คอคอยแล้ว
บ่เชื่อใจเจ้าของ
เออ
ย้านตายหั้นนะ
ยันเป็นยันเป็นโรคกำเริบหรือยันตายบ่
ฟังให้เข้าใจ บ่เสือความตายเด้เฮ้ยมันตายก่อนเนาะไม่สิฮู้ว่าสิตาย
มันเบิดแล้วสิจมเอาหยังอันนั้นนะ
นี่ดี
โอ้ยขี่มันขี่หอยเชอรี่ระวังเด้อ
ระวังแน่น้องเลย
โบอะไร
ตามันหั่นแหละ
นี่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 เอาใส่ถ้วยหอยนะ
อ้าโธ่
กาบแล้วไปทิ่ม
ครอบครัวหัว
มันยังจิ้มเนี่ยทิ่มลงปนกันนะบ่อน
อืม
หัวหัวโล้น
อ่า
ครอบครัวหัวโลน
อืมเราให้ถือไหนบอกว่าหัวโล้นครับผม
ถูกเนาะ
ครอบครัวหัวโลนดังไพ่แล้วบาด
อืม
ลูกขากมันยัง
เฮ็ดไปสั้นนะว่ะบัดมื้อเขาบอกให้เฮ็ดแบบบ่อยากเฮ็ดเฮ็ดอยากบ่อยากเฮ็ดให้
จะจ้าโอ้
เอฟ ซี เบิ่งบ่
เฮ็ดจัง
เฮ็ดอันนี้แล้ว
ก็เฮ็ดกับเบาลาว
ใช่บ่ลาวว่าถามเราว่า
ลาวมันหนุ่มมันก็เอาห้องผู้เดียวในทางนี้ก็เบาลาวเลยปากปากของตัว
บ่บ่ลาว
ไอ้ล่างล่างมันสะอาดเด้อนางลอย
โอ้ยไปเช็คอันนี้นะโอ้ย
นี่
มาตอกได้ตะปูใช่
ไปจริง บ้านข่อยกินเอาตามเนาะผมได้ยันเบื่อ
เช็ค มันสิอยู่อยู่บ่
นี่
เอาไปเด้อ
แม่นบ่
เออ
อ๋อ
โอ้ก็จีรอหัน
เจลาเจลาขอจะขายเจลา
ไอ้ขายจิโร่ไผจางจิโร่
อันนี้ ข่อยอิ่มแล้วจิโล
โตพอได้ฮะ
อืม
จับโต
สามตัว
จับพันน่ะ
สามสิบพัน
<coughs> ว่าว่าที่ซื้อจิโลให้นางลอยบางอย่างนี่ไม่ลอยไม่ได้กิน
ไปใช้บัตร
จับพัน
ฮะ
เราจะไปเกี่ยวเขาแล้ว
โอเคครับปะอัน
เกี่ยวเขาได้ หมดแล้วบอกกินนี่คือว่าพังเบิ่งอาการนี้
เอาเมียกินยา
เมียกินยาเลยดิ
เออ
เมียคุมไปเลย
อ่าโทอีหยังน้องบุญเพ็งนี่
มันเกิดกำลัง
สบายดีเบายัง
โอ้ป่านนี้หากันสบายดีตั้งแต่เข้ามาอันตะกี้ป่านนี้หากันสบายดี
Chúng có đâu có đâu.
เจ้าเอาไป สั่ง
Thọ tại đâu khổ cái đây.
ล่างก่อนตัวแล้วนี่
สูบน้ำให้เมีย
แต่ว่าสูบน้ำมาให้แน่
ยุ่มน้ำไว้ให้เมีย เมียสั่ง
อ่า เมีย เมียสั่งให้สูบน้ำให้ดังไฟไปให้
อ๋อนี่
แซ่บบ่
ดังไฟ
คือเอาตามันออกบ่
แซ่บบ่น้องบุญเพ็ง
เออ ก็บอกเขาตาออกยันเบื่อ
เออต้องต้องเอาตาออกได้ห่อให้นี่
เอาออกก่อนแซ่บบ่ถาม
เอามาออกเมาผงยังบุญเพ่งกระจับบ่นะโอ้ยข้าวได้นางเลยเพื่อนน่ะให้แม่เฮ็ด
มันอยากเฮ็ดซอยแม่เฮ็ดโลด
ซอยกัน นั่งให้อยากซอยแม่ไม่ดอก
เฮ็ดหยังก็ต้องอยากซอย
แน่เชื่อน่ะไปถือกับมือแม่น่ะให้สิเปื้อนตื้มอีกฮะ ฮะฮะ
เปลือกมันสิทิ่มใช้บัดนี้
เอาไปถิ่มอยู่ป่าพู้นเด้อถิ่มไกลๆมันเหม็นมันเน่า
หลังสวน เบิดขนาดที่ห้อยน่ะแกแล้ว
โอ้ทำหัว อ้าวมันก็บ่เท่านั้นเลย
แบบนั้น เออ โอ้ปวดสูบน้ำ
เฮ้ยเด้อเด้อ
เป็นเนาะ
จะสร้างจะไปเอาอันนี้
เอาเป็นโอเด้โอเด้อย่าไปจก
ถือไว้ถือไว้ โอ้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 ใช่
ใส่โอน่ะผู้ โออยู่เดินหัวแม่นบอก
ไปจกมันก็เบิดแล้วแหละ
เอาที่มันนี่นั่น
บุญบุญเพ่งอย่าเด่นอย่าเด่นนะ
ตามันนี่
พอพอพอ
เอาออกเลยเด้
พอแล้วมันมันเปื้อน
น้องเพลง
อันนั้นเลย
อย่าเด่นอย่าเด่นมันเปื้อนนะไปล้างมือ
เอาเลยบ่
มันปาดมือเด้อ
เอาออกแล้ว เขาบอกว่าสิไป
เป็ดเอามาแค่
หลอดนะนะผมดู
เป็ดเอาไว้เดี๋ยวเอ็มพี
ดูไพ่แค่นี้มามา
เอ็ดเอาที่ come on
เอ้า
ว้ายไอ้เก่งนี่
เอ้า โอ้ยเก่งนี่อยากเต้นเอาจ้อย
จะไม่ได้มาไกลตลอด
บ่ได้บ่ได้
แตกอ่ะ
วิธีนางร้อยเล่นหอย
สิซื้อจิหล่อมากินอีก
แบ่งนั่งลอยจากกันสิบโต พอ
กินอยู่บ่จิหลอยนะลอย
กินอยู่
กินรอนะ
กินอยู่บ่ บ่กินแล้วบ่แบ่งได้เฮ้ย
เอาวัน กินโลดจัง
กินเลยเจ้า
บ่ยากนะแต่โอมา
บ่อยากบ่
ไม่ใช่โอสิตังน้ำนะคือบ่เห็นโอ
หมุดเพลงเบลโอไปผู้ใดผู้โอผู้เอาไปเล่นผู้
เพ่งพูดแบบโออยู่เดินพู
อันนี้ค่ะไปเอามาไว้
คือว่าแตกเลย
แตกเรียบร้อย
ใช้โอน
นี่ยังนะฮะน่ะ ของเล่นจะอะไรฮะเนาะขี้
ไปลิ้น
ของเล่น
ดินบ่
ของเล่น
ยัง ขี้ดิน
เอาคีรินไปเล่นใช้กับโอ
เออ
ขอออกขอออก
เล็กน้อยครับคีรินเขามักจุบจัง
ขอออกเออ
เออ
เอามา แตกแล้ว
อืม ตัวนั้นตั้งแต่เด้อกันตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนั้น
เออแตกดี
ตัว
อ่าตักยองลงน้ำกันโลกขี้ดินเยอะ
อืม
อ่าซอยกัน
เฮงนัวเติมเนาะ
เออ
แสบนัว
เฮงนัวเติมบัด
มันมีหยังแสบชำนี่แล้ว
โทษตาอัน
เททิมบัดนี้ในถ้วยนะเทน้ำทิมก่อน
เห็นให้เจ้ากินมันจะกินอยู่อะไร
เอาไปไว้
จบไง
ขั้นน้ำมันอีก กินดิบบ่น่ะนะ
ขันให้อันอิหยังก็ให้เมือกมันออกแล้วนั่นเลย
กันน้ำเกลือใส่ใบตะไคร้มันคเดียวก็ออกแล้ว
ผัวว่าบ่อยากให้เมียกินดิบ อย่ากินดิบเลยนางหน่อย
แต่เมียสิลองกินให้เอฟซี
บ่มันอันนั้น
เบิ่งแบบจะ
อ่า
มันนั่นหอยหอยหอยเชอรี่เนี่ยมัน
กินอยู่แล้วคะแนนว่า
บอกให้กิน
แบบบอกให้นางกินน่ะ
ๆบ่ คำว่าคำว่าเฮาบ่อยู่นี่นะ แต่เฮ็ดได้หลายก็ร้อยทั้งร้อยเราบ่เราบ่กินอยู่แล้วสุกนะ
เออ
เราสิกินดิบอยู่แล้ว
เอา สรุปนี่สิไปขุดจีหล่อสมมุติว่าเอาจีหล่อมาแล้วจังเอิ้นถาม
มาสั่งไงไปพุดบ่จัก
ผู้แบกเสียมกับของไปแหละผู้
โอ้
อืม
ให้สิอยู่ถาเอาติ
เอองามได้บาด
ปลาตัวถามเอาบ่จิโล
เอารถบ่ล่ะ แต่สิอยู่ถาเอาบ่ตอนแรก
เออ บ่เลี้ยว
บ่ได้อยู่แล้วคะแนนน่ะ
สามโมงก็ลูกข่อยเลย
เดี๋ยวว่าเอาจีหล่อมาจังถามซะดอก
นี่ก็บ่ายโมงแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
อืม
จะหน่อยก็หมดเวลาข่อยเลย
โอ้ย
แต่ละมื้อทำเวลา
บ่ซุมเขาเจ้าตั้งมักกินอะดีหอยมื้อนั้นก็หอยเจ้าเอามาแต่เฮือนดาวนี่ดอยนั่งดอยมัน
อย่าลอยอย่ากินอย่ากิน อย่ากินดิบนะลอยหยุด
อย่าปฏิเสธน้องลอย
ร้อยยาหาที่เอาเข้าปาก
เราจังหน่อยเราจังหน่อยเราล่างแล้วเรายัดเข้าปากน้ำแล้วฮะ
ยาร้อยยาเฮ็ดแนวนั้นเอฟซี
อย่าเฮ็ดแบบนั้น
บ่ได้ให้เจ้ากินดิบเด้อเพิ่นเป็นห่วงสุขภาพเจ้าเด้อ
เพิ่นบอกว่ามีอาการมือนี่อาจจะมีชวนเกี่ยวข้องกับกินดิบด้วยเพิ่นบอก
แม่น ได้ยินบ่เพิ่นเว้าน่ะ
ไม่
บ่ให้กินดิบ พยาธิมันสิสะสมเจ้า
อ๋อขันคักอีหลีสองมือ
โอ้หมอล้างสะอาดอันนี้เคย ลายน้ำอยู่ได้นี่
เอามักนาวแล้วมาคั้นใส่คือสิคักเนาะ
มันบ่มีอันใบตะไคร้เนาะ
ใบตะไคร้บ่
ใบตะไคร้
บ้านเขาล้างพระใบอันสะพอได้ใบสะพอกับน้ำอัน น้ำเขาเห็นดิขันขันให้เมือกมันออก
นั่นบ่เบื่อบ่ใบจำพอบ่ได้เบื่อบ่
บ่ ซา
มันแก้เจ็บแขว
พอพืชเนาะ
ยางมันก็น้ำมันก็
อ่าก้อยหอยดิบนี่คือสิคักเนาะ
แซ่บคือกัน
เออแล้วเราคั้น
ก็คำคำคนบ่เป็นหยังนั่นสิเป็นหยัง
เราคั้นส้มคักๆเนาะ
จักคนบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บได้ มันได้ดังกึดกึ
อืม
หางหอยนี่
ดกึด
แม่น
นี่เฮาบ่เคยกินเฮาเคยกินอยู่หอยนาบ้านเฮาหอยปลากวาง
หอยโข่ง
แม่
หอยโข่งนะตัว
เฮ้ยมันแซ่บได้หอยอันนั้น
ก้อยหอยดิบคักเลยพี่น้องเฮาเฮาเคยกินอยู่
มันคือหอยอันนี้ โอ้ยก็สุดอยู่น้ำเจ้าหั่นแหละ
แต่ว่าบ่แม่นบ่เคยกินหอยอันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่ บ่แม่นหอยอันนี้
หอยปลากวางบ่หอยนาบ้านเฮาเนาะ
แม่น
หอยปังหอยอะ
ล้างคักๆเอาไปคั้นส้ม
ล้างอีกแล้ว
โอ้ มื้อนี้สุดยอดเลยลอยเอ้ยอันนี้ใช้ไปต้มเลย
เอาสิไปขั่วเด้น่ะน้ำสิขั่วเด้อฮะ เบิ่งเลยไปขั่วหอยเฮ็ดอยู่นะบ้านนี่
เอาก็ก็มึนเด้
น้ำคั่วบ่คือน้ำต้ม
เดี๋ยวไปขั่วเอาครับ
สิเบิ่งนางเห็ดหอยก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ ขึ้น
แล้วเบิ่ง
โอ้ย
นั่งน้อย
เนี่ยกูช่างล้างถ้วยก่อน
ล้างถ้วยก่อน
เออ บ่ง่ายๆว่าว่าสิว่าสิเฮ็ดแต่จังบ่ได้บ่ได้เห็นง่ายหรอกว่าเราสิเฮ็ดผู้เราจะงูล่างมาหยังกะ
บ่กินง่ายดอก บ่ได้กินดอก
โคกหน่วยนั่นก็ปิ้นมามึงอยู่บุญเพ็ง ปิ้นมามึงอยู่โคกน่ะ
ขกบ่ได้ล้าง นี่ถ้วยนะคือว่าอีเทิงรถแต่อันนี้ละมากรถนี่ ลอย
เกะกะ
ลอย ไอ้พวกจะมากแล้วเด้อนี่นะ ไปเห็ดห่านอยู่เทิงพู
อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ก็ตัดออกอีกนี่พอย่างไปย่างมาง่ายเนาะ ตัดนี่ ตัดออก
จะมาวันนี้ห้องวัดตับ
ตัวนี้ยังว่าไว้ห้อยหันห้อยนี่
กระยาดอกเรื่องของเราแล้วเราอยากตัด เดินกันเองเออ
ยังเกิดโย่จำว่าตำเจ้าของเนาะ ผมเห็นแต่ว่าบัดเจ้าของตำเด้อบัดอยากให้ได้อโว้ยว่ะ เป็นย้อนนั้น
ห้องเพลงกันนั่นยังกันนั่น
ป้าไว้ยาวเห็นได้จังตำเหมือนจะว่าอีกนะ
ฮะ
อืมล้างถ้วย
นุ่งนุ่ง ผู้เฒ่าลาวอ่ะนุ่งนุ่ง
เอียง
เฒ่าล่าว่านุ่งๆเนาะ
เอาพอเฒ่าพอเฒ่าเจ้าได้จ้ะ ห้องได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่ เฮ็ดบ่ ของเจ้าบ่ เฮ็ดบ่ ของพ่อ คือมาไว้ในนี้
ผัวกับเมียนี่ว่าบ่ได้คือกันได้ถาม
พ่อคือมาไว้ในนี้มาไว้ในนี้
ฮะ
เอาไว้เสียบในหม้อบ่
ถามตอบบ่ได้คือกันได้
เพื่อไว้ห้องหมอบ่
ถามหมอเมียน่ะไปอาบน้ำอยู่พุ่นถามหมอผัวน่ะอาบอยู่นี้
ก็ผัวย่านวะ ผัวย่านนั้นใจจัดให้ชุดใหญ่วะแม่นบ่น้องดอย
นุ่งนุ่งเอาไปเห็นเนี่ยได้น้องคนไปกินน่ะ โอเค มองน้องแกแล้วก็ยังอยากเอา
อ่ะ โอ้ จะสิว่าหยังแต่ลอยนะเจ้ายังคือไปนั่งอยู่
อ๋อมันสบาย
อันนี้อันนี้
ขึ้นพูดเลยน้องหน่อย
ขึ้นขึ้น
เออบ่จอยเนี่ยบันไดไป
ของเขาเห็ดไอ้ไอ้เกิ่งแล้วก็ว่าดีบ่แห้งน่ะ
แล้วออกแบบไว้บ่แห้งเลยดิ
ว้าย
นุ่งนุ่งเด็
ยังไอ้มาทานี่ร้อยมาเสียแม่ผมดูดำปื้อๆนี่
ผ่านั่นในตีนนั่น
กางเกงใน
บ่เห็นนะ
ผ่าในตีนนั่น
เอาเสื้ออันนี้มาเซ็ตให้หน่อยเสื้อแขนเสื้ออย่างนะ ถูออกให้
โอ้ยอย่านะ
พูดประตู
ในตีนเจ้านาเช็นได้ไหมผ่าในตีน
เอาข้างก่อนข้างก่อน ข้างก่อนจะปรุงร้อย
เดี๋ยวผ่าในตีนี้ว่ามาเซ็ตให้นะ
ร้อยเลย มีข้างเสือนะยังไปปรุงข้างหลัง
อันเหยียบเอาขาดแท้ๆเนาะหมอเมียก็ดี
โอ้โห
ผ่าในตีน
ถูนี่แม่เอาถูขี้มินหมอนะ
เห็นบ่
อ๋อ
ไว้เอาหมอตั้งใจบ่น่ะ บ่อนตากกันเครื่องโหดอะดิ
ต่างเกะ เออ แบบนี้ได้แล้ว
เอาลูกสาวว่าไว้ขีดเสร็จขี้เมนหมอว่าสันบุญเพ่งว่ะ
เออ
เนาะบุญเพ่ง อ่าเสร็จขี้มินหมอเนาะ
อ่านบ่จ้อยโดนแล้วบ่อยู่พอดีโดนพอดีโดนหัวเพิ่นนี่
หมดแล้ว
ยังเบิด
จอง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 จริงนะ
แต่เก่าคือบ่ได้ใส่ลายปานนั้นเป็นนัว
หมดเลย
นี่นี่เริ่มใส่ร้ายเลยได้
แต่เก่าคือว่านับเม็ดใส่
นี่นี่เริ่มร้ายเลยได้
นั่นน่ะผมจังหล่นนะไม่แต่ว่าได้ลูกใหม่สิ
นี่นี่นี่สุดนี่คือกัน
หลับตาจะเขาไว้
นี่ฮะยังย่านอยู่จักเถื่อเด้อแบบแบบ
เขาว่า
แม่นั่นแหละ
เขา
ขมันเด้อ
เที่ยวออกเที่ยวเข้าหน้าครอบสังกะสี
จะ
บ่ตอนแรกบ่มุ่งมาพี่แหละปีนขึ้นเทิงพี่
นะพี่น้อง เอ
ปีนขึ้นไปพี่
อย่านอยู่
โอ้ยอันแล้วเอามาตัดออก
เดี๋ยวจะเราเห็ดใหม่ก่อน
ให้เราตัดออก
ให้เราแก้ไขก็สามันสีตำหน้าผากเขาอยู่พี่น้อง
อันนี้นะ
เออเขาฮัก
โอ้
เอามาแล้ว
โอ้ยบ่ตำดอก
ถ้าว่าน่าก็เอาเอาไม้เส้นมานิ่งจะนิ่งนิ่งแต่รุมยาวขึ้นพุ่นน่ะก็
กันเนาะ
พับให้มันไปพุ่น
แม่น
อ่า จังที่บ่บ่ง่ายๆว่าลบ คนมันบ่ง่ายๆครับ
โนโนโน
แม่นต้นไม้คือกัน
นี่
บางได้เขายังอยากโดนนะเขาแบบเพอนะเข้าไปนะฮะ
เฮ็ดได้ได สบายดีป่ะลุง จะไปน้ำบวง ฮะ ไปเก็บมาใส่บวง
กินหอยดิ
เก็บมาใส่หมากกันนี่
เอาแล้วนางลอยทำหอยดิบแบบนี้ น้องเอ๋ย
กินข้าวแล้ว
เนาะ
โอ้ยเห็นแล้วก็กินหนีเราเด้อเลย ต้องไปไกลเด้อกินอยู่นี่เราเด้อ
โด
ใช้ผาปิดนะ
อันนี้ก็คือว่า ต้นมะม่วงเขาก็
หาปิดดิ นี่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 
ดู
ดีใจแล้วเนาะนางลอยได้ครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวร้ายเลยดีใจบ่ลอย
โดยส
ดีใจ
อืมดีใจแล้วเนาะสิบ่
บ่ต้องคิดหยังแล้ววันนี้เนาะ
สิบ่ได้นาบูดอีกแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
นี่มันดำจัง
โอเคเลย
บอนตามพริกนั่งก็คักได้พี่น้องกันบาทนี่ มีปูปลาที่มันตายแล้วก็ตากแห้งอยู่หลังคานี่เลยไม่ต้องไปไกลอีกบาทนี่
อืม
ไอเดียดีขนาดเลย
ไอเดียตามที่ก็
ไม่ต้องไปหาหยังหลาย
ลอยเรือมาดู เรือมาลอย ซื้อนิ้วหน่อย โอเคโอเค บ่าวลาวเมื่อก็เด้อป่านนี้เด้อ
โดโดโด
สบายดีนางลอย
สวัสดีบ่าวลาว
ขอบใจบ่าวลาวหน่อยไหม
ใจเด้อบ่าวลาวสาวลาว
บอกข่อยสิถาเบิ่งก่อนยังบ่จบ
โอเค ถ้าเบิ่งรถครับไปสิไปตาอยู่รถ
อย่าไปนะ
อะไรคืออ่อนแท้นี่
มันหักเลย
ระวังเด้อลอยนี่
โด
นี่น่ะนี่ไม่ดอกนี่
ไม่ได้
เออป้าดตัวโยกลงได้นี่ ปลาไผ่สีนักๆนี่
โอ้ยก็มีแต่เราเองหั่นแหละอือไอ้กึ่งหั่นแหละนะกูหมู
เรียบร้อย เรียบร้อย
สิบอกไปเลยนะ
ต้อง
เนาะลังลอย
โด
ต้องเห็ดนะนะ
เอาแป้นมาซ่อน
บ่ซอดก็เห็ดอะไรได้ทางมันมาใส่ตัวนี้
แข็งแข็งไม่
แป้นลายสิตายเอาแป้นแล้วมาสอนเอา ไปเตรียมมาค้างมาสอนเพิ่งดิ นี่เอาแป้นมาใส่แผ่นหนึ่งนะนี่
ทับมันมันหนา
อุ้ยเบิ่งแป้นกองคืนอยู่
เศษมา
บ่ได้อึดนอลอย
โด
ชุกแล้วน้องลอยกินได้แล้วป่ะนะ
อยู่
ยัง
อย่าไปบอกแนวนั้นเลย ลอยหันมาดูเลย โอเค บ่ได้แล้ว
ยามได้สิได้กินจะเถื่อเนาะก็หาไป
ก็อย่าได้ให้กี่ขัน
การใช้ไม่จะรอก็
โย่ เมื่อเพื่อคนผู้เดียวอะเนาะนางลอย
โด
ข่อยนี่คนผู้เดียวหันหน้าหันหลังอยู่
งวกทางนี้ก็ยังงวกทางนั้นก็ยังติ
ว้ายเมื่อยามมื้อเช้าลูกซักผ้าเช้าซักผ้าเฮ็ดกินป้อนข้าวลูกไปโรงเรียน
ใช้ว่าใช้เครื่อง
อืมบ่ได้ใส่ได้มันบ่สะอาดอันนั้นแห้งติฮะ บ่แม่นสิให้เจ้าซักเสื้อผ้าใส่เครื่อง มันบ่สะอาดว่าซั่น
อื ม
เพิ่นบ่ได้ซักเด้เพิ่นก็เว้าได้เลยเฮ้ย
โอ้ยพอสิถูแล้วเนี่ยน้องลอยต้องตื่นไปได้เพื่อไปเช้า
อันนี้แหละ
สวยยังบ่ทัน
บ่ทันเพราะว่า ยามมื้อเช้าแต่งแต่งเสื้อผ้าให้ลูกอาบน้ำให้ลูกแล้วก็ ป้อนข้าวลูกก็มาโรงเรียน มื้อได้ซักเสื้อผ้าก็ซักเสื้อผ้าตากเสื้อผ้าไว้จังออกมา ยามมื้อนี่ก็นึ่งข้าวเฮ็ดกิน โอ้ย ข่อยแห้งลายกว่าเจ้านางลอยเอ้ย
โด
บ่มีอันคนเห็ดไว้ถาเด้ บ่มีไฟเห็ดกินเห็ดอยู่ไว้ถาอยู่เพื่อน เมื่อแหละเออมีคนเห็ดให้คืออยู่เมื่อแหละถากินโลด แล้วเมื่อแหละต้องเห็ด
ซีมแล้วน้องลอย
พดแล้ว
หมดแล้ว
ข่อยจนนั่งคัตมาดเสร็จเลย
หดเลย
โอ้ยกินได้เลยร้อยเอ้ย
มันชุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว กินเลย
ช่องผักช่องแหนมัน
ให้มันชุกดี
ดิ้นเลยน้องลอย
ให้มันสุกดีๆบ่
โอ้
ปัดกินดิบปัดกิน กันเวลาเห็ดสุกแล้วก็สุกคักได้พี่น้องเอ้ย ให้บ่ลอย
ๆแม่
ปัดกินดิบก็คือกินดิบโลดเนาะ
โด
น่ะ
ต้มให้มันเปื่อยบ่
ให้มันเปื่อย
อย่าไปว่าแว่น้ำหมด หรือว่ามันลมหนาวบ่
เริ่มแล้ว เดือน สิบสองแหละ
มีอยากจะบอกแล้วกัน ในโยดนี่ไอ้เหี้ยอ่ะ
จะหน่อยจะหน่อยจะหน่อยลูกตื่นแต่บ่ได้กินซ้ำ
มากิน
ลูกตื่นบ่ได้กินน้องลอย เป็นยังอด
เนี่ย จะไปจ้า
บ่เอาไปหั่นเลยอันนี้ก็ยังบ่เอาไปอีกขาเจ้าอีก
จังที่ ถ้าเบิ่งน้องลอยกินก็บ่กินจะคืออ่ะ โอ้ย พอแล้วเบิ่งคักแท้น้องลอย ซีมแล้ว
เนี่ย
เขาเป็นข่อยข่อยสิเกาะอีกกิน
ช่องกับช่องไง
ใส่หมดแดงนางลอยเคยกินอยู่บ่
เคยกิน
ก้อยใส่หมดแดงหั่นไหน
โด
เออ
ซีมแล้วซีมแล้วเริ่มซีมแล้ว ปิ่นนามาพี่ตี้ซีมมันปิ่นนาเข้าป่า
ลวกปาก
หืม
มันลวกปากข่อย แซ่บบ่
แบบว่าเอาขี้ดินนั้นขึ้นมาใส่เวลามันมาคูใส่แป้น สิไหม
เห็ดเป็นเจอเห็นก็เห็ดขึ้นบ่าวสูง
อืม
เห็ดแบบนะ
การเห็ดแบบนี้นะจะมามันคูใส่เฮา คูแบบนี้ไม่ได้ฐานไทยเจ้าแล้วเศษไม้เศษตอก
ไป
สิไหม คืนก็มาเอามาใช้ไว้ อยากได้แต่ไปหา คันบ่ได้เศษไม้นี่คือสิบ่ได้
บ่ได้ดัง
บ่ได้ทาง
น่ะขนาดผู้เจ้าก็ยังว่าบ่ได้ดังโลด
เก็บเอาผลไว้วิทย์มันมันบ่ต้องตาย ก็ไว้ข้างฝนตกน้ำลงกับ จู้เลยแหละ
อันนี้สิดังไผอันใดต้องงมหามพื้น เริ่มแปลนแล้วเด้แถวตารางนี่มันเริ่มเบิดเลยเด้
หมดเพลง
อืม
หมดเพลง ก็ได้ ก็ได้ เออ
เดี๋ยว
ก็ได้
เรียกเรียกลูกกระเดะ
ก็ได้ ตื่นเลยตื่นเลย ตื่นไว้ เอามา
อืม
ตื่นไว้
มาไว
จะรอย
บ่เออมาจะโดย รู้จักแต่จะโดยแล้วมากินข้าว
อืม
สงสัยมาไวมากินข้าวบ่ภาษาเฮา
จะดูจะรอย
นี่นางกินได้นี่นี่
อืม อ่าตั้งยับจะตั้มยับออกมาเลยเลยมันดำไปถูทีบเลย
เอ้า
เอาดิอุดว่าเลย
เนี่ย
กระโดดเลย
โอ้ย น้องลอยเกือบต้องมอง
ร้อยเห็ด
บ่
บ้า
ขอบ่ได้เฮ็ดเลย
บ้าคอยบริเหตุ
ใครจะเหตุ
ไอ้โดยโดยโดยเข้าเข้า
แล้วเข่ามา
ไปเอาเข้าลูก
ใช้เจียวมังพริกนั่นนะ เจียวมังพริกเป็นกับพี่น้องเอ้ย
เร็วบุก
เจ้าน้ำผู้ใดเอ้ย อ่า
chỗ nàyอยู่มาเอ็มตะมอ
แจวบ่นั่นนะ
เจียว อืม เอามามามา
แจวน้องลอย ว้าย เจ้าก็กินเป็นบ่
พี่จ้า
เขาหนึ่งลายเลยเนาะก็
กินเมิดบ่น้องลอย
มาได้หนึ่งเลยตอนเที่ยง
ตอนแรกบ่ได้หนึ่ง
ทด
No
เพราะตอนเที่ยง
<laughs> ตอนแรกตอนเที่ยง
หนึ่งเธอเดียวจบโลด
จบโลมาได้กินข้าวได้ซาไล บ่จอย
เออเอฟซีกินน้ำแน่
มาเดินปลาลุงอะไรอย่างวะ
ตัวไง
แซ่บบ่เพลง
อืม
อ่อนเขากินข้าวแซ่บ บัดเจ้าน่ากินเพียงคือเป็นแซ่บเด้ อืม
อิ่มบ่กินกับหอย
อิ่มเลย
อิ่มแล้วแรงเลยบ่
เลย แล้ว
เนาะ งับ งับใช่ไหม
แซ่บ หน่อยโพดอยู่หมักหอยนี่
บ่จงไว้ให้ผัวบ่
ข่อยฮู้แล้วเมื่อมื้อหน้าข่อยซื้อหอยมาฝากนางลอย กินบ่ลอย
กิน
มื้อใหม่ซื้อมาฝากดอก
เอาหอยจูบสิ
หอยอันนี้เลยนี่ เนาะหอยจุกหอยนะหอยใด
มาที่
หอยตัวนี้เนาะ
อืม
มือใหม่ก่อน
หอยจูบเพิ่นไม่อยู่ ช่วยในด้านนานะ เอฟซีเพิ่นให้ว่าเจ้าบ่ช่วยนาลงเพลง
เดี๋ยวช่วยหน่ายบ่อาบน้ำ
อาบน้ำแล้ว อาบไปคืน
อาบแต่คืนนี่ผู้โอ้ย
ขอชุ ขอชุให้ยาหัว
สระผมให้พร้อม
นอน
ต้องว่าถือได้สุผมสุยาสุยาหัวให้พร้อม สุยาล้างหัวให้พร้อม
อย่าลงหัวไปชุให้
สระผมมาดีตื่น
น้องหลอยลูกเจ้าตื่นแล้ว
ไปเยอะแล้วมา